อ่าก่อนอื่นก็ขอบคุณลูกค้าที่ส่งตัว ThinkPad X สองสองศูนย์ มาทำการอัปเกรดฟื้นฟูสภาพตัว ระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะเพื่อเช็ค ความ ฟิตเนาะให้เหมือนใหม่เหมือนที่เราออกมาใหม่ๆ ซึ่งรุ่นนี้ก็ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ อ่า สิบ ประมาณสัก สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด สิบสอง ปีโดยประมาณนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ThinkPad หรือโน้ตบุ๊กรุ่นไหน หรือ พี ซี รุ่นไหนอะไรก็ตาม ถ้าอายุเกิน ห้า ปี สามถึงห้า ปีขึ้นไป สิ่งแรกที่จะเสื่อมสภาพคือ อ่า สิ่งแรกที่จะเสื่อมสภาพคือ ซิลิโคนครับ อันนี้คือ ให้เห็นจะๆเลยนะครับ ชวบ นี่คือรอยเดิม ที่ผมยังไม่ทำการทำความสะอาดนะ อ่ะ สิบกว่าปีแล้วกันนะ ถือว่า นานนะครับ นานมาก ลูกค้าใช้งาน มานานตั้งแต่เปิดตัวแล้ว ซึ่งเป็นเครื่องที่ลูกค้ารักมาก แล้วก็อยากทำให้มันเหมือนใหม่ นะ ก็ได้ส่งมานะครับ อัปเกรด นะ ไม่ว่าจะเป็น แรม เอส เอส ดี นะ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ ทำความสะอาดจุดต่างๆนะ ผมก็จะทำให้ครบเลย นะ มีอะไรที่ อ่า ก็คือที่ผมค้างไว้ก็คือโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อป พี ซี อะไรต่างๆที่เกิน สามถึงห้า ปีขึ้นไปเนี่ย จุดที่เสื่อมสภาพ นะที่เราต้องจัดการหรือเปลี่ยน นั่นก็คือ ซิลิโคนครับ นะดูนะเขาเสื่อมสภาพขนาดไหนนะครับ นะผมลองใช้ครีมลองแค่ๆดูนะครับ มันเป็นก้อนหมดแล้วนะครับ เป็นก้อนหมดละ ซึ่งตัว ส่งถ่ายความร้อนเนี่ย ซึ่งผมจะให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับ ก็จะพูดทุกคลิปเลยนะ ลองไปย้อนดูก็ได้ เดี๋ยวตัววิดีโอถอดประกอบเต็มนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้อ่ะถ้าอยากดูก็ลองไป search หาข้อมูลแล้วก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ส่งมานะครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ในการถอดประกอบนะ อย่าลืมว่าชิ้นส่วนของเขาเนี่ย ThinkPad เยอะมากนะครับ Think ThinkPad เนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยชิ้นส่วนของเขาจะค่อนข้างที่จะแบ่งเป็น part เล็ก part น้อย นะ ซึ่งจะเยอะมากๆเนาะ ก็เราจะใช้ถ้าเรายังไม่ชำนาญเนาะก็จะเปิดคู่มือก่อน แต่ตระกูล ThinkPad ตั้งแต่ X สองร้อย จนถึง X สองแปดศูนย์ ตระกูล X เนี่ย ตระกูล X กับตระกูล T เนี่ย นะ ผมสามารถที่จะถอดประกอบอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าถอดประกอบเกือบเกือบ ทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ ThinkPad ที่ลูกค้าส่งมานะ ก็อาจจะมีรุ่นอื่นแจมมาบ้าง เช่น Fujitsu Dell อะไรพวกนี้นะ ก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับ แต่ส่วนเป็น ThinkPad เนี่ยก็จะเป็นหลักเลยนะที่ลูกค้าระดับองค์กรใช้ แล้วก็มีการ หมดสัญญาส่งต่อขายต่ออะไรพวกนี้นะครับ เราซื้อมาควรที่จะเอามาฟื้นฟูสภาพหน่อย เพื่อให้เขากลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเครื่องนี้ อ่ะอันดับแรกก็คือซิลิโคนครับ นี่ ดูก้อนของมัน นะ อันนี้คือแผ่นทองแดงนะครับ จะสังเกตว่า แผ่นทองแดงแต่ที่เป็น ตัวตัว heat pipe เนี่ยจะสัมผัสโดยตรงกับ ตัวหน้าไดของ ซี พี ยู เลย โดยมีตัว ซิลิโคนเนี่ยเป็นตัวส่งถ่ายความร้อนให้กัน เพราะว่าตัว สองโลโลหะสองชนิดกันเนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อด้วยกันได้นะเผื่อจะมีการซ่อมปานอะไรเนาะ อ่าดังนั้นเนี่ยตัวผสานตัวที่ทำให้โลหะสองตัวเนี้ยผสานกันส่งถ่ายความร้อนให้กันเนี่ยก็คือมีอย่างเดียวก็คือซิลิโคนนั่นเอง นะซึ่งทำไม ThinkPad ThinkPad เนี่ยเขา ระบายความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็สามารถดันงานได้บนพื้นที่ที่มันแบบทุรกันดารแดดร้อนๆ ฝนตกหนักๆ หิมะแรงๆอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมีการทดสอบทางทหารเนาะก็ทั้งความชื้นความร้อนนะอุณหภูมิบวกลบสูงๆนะครับนะก็ผ่านการทดสอบแบบโหดๆมานะอันนี้คือจะเป็นในเรื่องของบททดสอบของเขา จะสังเกตว่าไอ้ตัว heat pipe เนี่ย เขาจะเป็นทองแดงทั้งหมดเลยสัมผัสโดยตรงนะการระบายความร้อนจะรวดเร็วมากเนาะ นะซึ่งเป็นรุ่นอื่นนะถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างอย่าง คิว แอล เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับมาสัมผัสแล้วเดี๋ยว heat pipe heat pipe ก็จะมาสัมผัสกับอลูมิเนียมอีกทีหนึ่งซึ่งมันสองต่อนะครับดังนั้นก็จะเป็นสามตัว ตัวนำความร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะการส่งถ่ายก็จะเป็นสาม สอง step เนาะ สองถึงสาม step นะทำให้มันระบายช้า แต่ถ้าเป็น ThinkPad นะก็จะระบายเร็วหน่อยนะคนถึงนำ นิยมนะครับในการนำมาทำเป็นเครื่องที่จะมอนิเตอร์หรือ run ยาวๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พักเลยก็ยังได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะตระกูลรุ่นพี่ของเขาก็จะเป็นตระกูล T Series นะครับ T ตั้งแต่ T สี่ร้อย จนถึง T สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ เลยนะอันนั้นคือเป็นรุ่นพี่ของเขา เขาจะเป็นตัว X ตระกูล X เนี่ยจะจอ สิบสอง นิ้ว ตระกูล T เนี่ยจะเป็นจอ สิบสี่ นิ้วนะครับนะก็คือเล่าเป็นข้อมูลเนาะ นะส่งถ่ายความร้อนมาหาพัดลมครับแต่สังเกตว่าพัดลมเนี่ย เบอร์ใหญ่มากนะครับ พัดลมใหญ่มากๆสำหรับ ThinkPad นะตระกูล X ตั้งแต่ X สองร้อยจนถึง X สองสามศูนย์ เนี่ย จะเป็นพัดลมขนาดใหญ่อยู่นะการระบายความร้อนจะค่อนข้างดีนะก็คือก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบในสมัยนั้นเนาะอืม นะนี่คือสภาพพัดลมนะครับ แล้วก็ฝุ่นนะยังไม่เคยถอดประกอบเลยนะ ผมดูจากสภาพหัวน็อตแล้วก็ ซีลซีลต่างๆนะครับกาวเทปต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดี เนาะอันนี้คือเป็นจอ อ่าอันนี้คือเป็นโครงนะครับโครงสร้างเขาเนี่ยจะเป็น อ่าโลหะนะครับโลหะชนิดหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจเป็นแมกนีเซียมหรือเปล่านะ อืมอันนี้เป็นจอนะครับ อันนี้เป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า นะครับ นอกจากซิลิโคนแล้วจะมี thermal นะครับตัว ตัวนี้นะครับ ก็จะเสื่อมสภาพเช่นกันนะครับนี่ผม ตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ นะครับแข็งกระด้างแล้ว การเปลี่ยนเนาะผมก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ อ่ะก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้นะครับ ก็จะเปลี่ยนแทนตัวเก่าตรงนี้ นะตัวนี้เป็นตัว thermal paste นะครับถ้าเรามีการถอดประกอบเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนใหม่เท่านั้นเพราะว่าเมื่อเราแกะออกมาอย่างนี้นะเขาจะเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยประสิทธิภาพการส่งถ่ายความร้อนจะไม่ค่อยดีละ ส่งถ่ายความร้อนให้ชิปเซ็ตนะครับ อันนี้เป็น ซี พี ยู นะตัวนี้ แรม นะครับ โอเคเดี๋ยว จะขออนุญาตไปทำความสะอาดเนาะแล้วเดี๋ยวสักพักจะมาต่อนะครับ อ่าโอเคก็ทำการ cleaning เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว พัดลม จุด heat pipe ต่างๆตัวนี้ไม่ใช่รอยคราบอะไรนะครับก็เป็นทองแดงเนาะก็จะมี รอยเปินในการ ประกอบของเขาเนาะซึ่งมัน เช็ดออกยากนะครับเดี๋ยวหน้าถ้าเราขัดแรงๆเนี่ยหน้า surface ก็จะเสียนะครับ ตอนนี้พัดลมถอดประกอบล้างเรียบร้อย ก็จะ ใสสะอาดนะครับ ผมชอบ heat pipe มากๆนะครับสำหรับ ThinkPad เนี่ยคือทั้งโครงสร้างเนี่ยเป็นทองแดงหมดเลย แล้วก็ระบายออกไป อันนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะ ล้างเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยว ทำการประกอบเนาะ ก็จะได้ทำการ test ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ถึงแต่แตะเจ็ดสิบนะก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเรา run full load นะครับอย่าลืม full load ก็คือ run เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของทุก core นะครับซึ่งปกติเราก็ไม่ใช้เต็มขนาดนี้อยู่แล้ว นะซึ่งความร้อนจะร้อนมากนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเอามืออังแบบนี้ ได้ไม่ถึงสิบวิแน่ๆนะครับเพราะว่ามันร้อนมากนะ ซึ่ง ThinkPad เนี่ยอุณหภูมิการทำงานของเขาเนี่ย แปดสิบเก้าสิบ ได้เลยนะก็ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการทำงาน